ต่อไปค่ะคุณขาอีแม่บอกเลยอีแม่ใจบ่ดีมากๆเลยนะคะ
ทำไมจ๊ะอีแม่จ๋า
เห็นรูปแล้วโอ้ยซิกแพคมาเป็นลอนๆสิงโตนำโชคเปลี่ยนลุคคุณ
ค่ะ เฮ้ยมีเหรอ พี่สิงโตมีซิกแพคด้วยเหรอ?
บอกเลยใน Twitter ไปอ่านนะนึกว่าพี่สิงโตจะหัวแบบล้านๆไข่ดาวตรงกลางเพราะว่าใส่หมวกไงแล้วก็จะพุงยุยๆแต่ที่ไหนได้ซิกแพคมาเต็มคุณไม่เชื่อไปดูดีกว่าโอ้โห
อ๋อเหรอ เออ ใครเมาท์แรง <chuckles>
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้
นี่คุณบอกเลยว่าปกตินะเห็นแต่ลุคแบบนี้เห็นไหมก็จะแบบว่าใส่หมวกใส่เสื้อ
นี่ ค่ะ อา ก็ดูเป็นผู้ชายอบอุ่น น่า
เออ
รัก ๆ ดูไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้น ล สักเท่าไรในเสื้อ
คุณคะใครจะรู้ว่าคุณพ่อนักร้องลูกแฝดคนนี้นะคะเป็นเสือซุ่มค่ะแอบซ่อนความแซ่บไว้แบบมิดชิดเลย
ค่ะ อา ซ่อนไรอะ
ไม่เชื่อคุณผู้ชมไปดูค่ะจากหลักฐานนี้เลยดีกว่าค่ะคุณเป็นยังไงขอเปลี่ยนจากเสื้อเชิ้ตธรรมดาเป็นใส่สูทผูกไท
อา เขาก็ดูมีสไตล์นายแบบเหมือนกันนะเนี่ย
เออเขามีความคมเข้มเลยนะคะบอกเลยค่ะว่านี่คือสิงโตนำโชคคนเดิมเพิ่มเติมคือความฟิตเปรี๊ยะค่ะแอบมีกล้ามท้องลอนงามๆเบาๆบวกกับความคมเข้มติดเซอร์นิดๆแบบหนุ่มไทยนะคะเพิ่มความเป๊ะด้วยเสื้อผ้าสุดเนียบเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าคุณดูโอ้โหเชื่อเลยว่าตั้งแต่ภาพแฟชั่นเผยออกไปนะคะสิงโตนำโชคเนี่ยจะต้องมีแฟนคลับตามกรี๊ดแน่นอนเลยค่ะคุณ
ค่ะ เออ อืม อืม
อันนี้ยังเป็นภาพแบบ soft ๆนะคุณเห็นอีกหนึ่งภาพเสร็จหรือยังดิฉันบอกเลยว่า
เออ อีกเซตที่เพิ่งออกมาเนี่ยคือถอดเสื้อ
เซ็กซี่ ใช่
เห็นทุกลอนกล้ามหลายคนเลยเปลี่ยนชื่อให้พี่สิงโตเรียบร้อยแล้วเป็นสิงโตนำโยก
เออ เป็นอะไรคะ นำโชคเถอะตอนแรกก็เจอเฉยๆนี่ไงนี่ลอนมาเบาๆ
เออ อืมนี่ไง เปรี้ยงเข้าให้
เก้งกวางรีทวีตยิ่งกว่า
อืม
บอกว่าตอนแรกสิงโตนำโชคก็เฉยๆแต่ตอนนี้ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะพี่
ค่ะ คือปกติเขาก็ร้องเพลงเพราะอยู่แล้ว
อืม
พอได้เห็นนมช็อกโกแลต
<chuckles>
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ย
พอได้เห็นลอนกล้ามพี่สิงโต
หุ่นค่ะเออ
เออ หลายคนก็บอก อ๋อ พี่สิงโตก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ถึงว่าลูกดก
ใช่ค่ะพี่ <laughs> love love หุ่นนะคะพี่เพราะว่ากำลังจะมีมี เอ็ม วี มาให้เราได้ดูแล้วด้วยนะคะกับเพลงใหม่
ค่ะ อืม
Are You Okay Check ค่ะเออ
อืม เป็นพระเอกเอ็ม วี เลง เองหรือเปล่า?
เล่นเองค่ะคุณเจ็บจริงแต่ว่าเป็นยังไงลองติดตามกันได้เมื่อวานเพิ่งปล่อย
เออ
เอ็ม วี ออกมานะคะ
ค่ะ